ผู้คนโจษจันว่าฉันสวยเกินเหตุคุณนางเอกนางเอกแสดงหนังได้สบาย ถ่ายปกหนังสือถ่ายโฆษณา ฉันไม่เอาหรอกค่ะ เดี๋ยวพ่อตีตายเลย สวยอยู่กับบ้านการงานฉันเก่งกับข้าวเชงกระเดะทำได้สบาย น้ำพริกสะตอของชอบพ่อเลย อะไรเป็นไทยลูกเธอ
โชคดีนะพี่โตไม่อยู่
ทำไมอ่ะ
ยืนเฉย โชคดีนะพี่โตติด table tennis
ปวดไหล่ปวดคอปวดหลังแล้วเนี่ย
อ่ะไปดู SMS ที่ค้างกันมาดีกว่าค่ะ มีใครส่งอะไรกันมาบ้างเนาะ
สวัสดีพี่เต้เต้พี่แพรขอเพลงแฟนหยกหยกอินกำแพงเพชรจ้ะ
จ้ะ
ต่อ
เหนื่อย
ต่อเลย
โอเคโอเค
ค้างอยู่อันเดียวเองเหรอ ค่ะ
เดี๋ยวก็บอกค้างเดียวก็ได้บอก SMS ค้างฉันก็นึกว่าเยอะ เอาดี
ฉันก็รอลุ้นว่าอ๋อโอเคต้องแบบสักสองสามอันนะเป็นอย่างต่ำอ่ะ เออแค่นี้แล้วอ่ะอ่ะปิดไปด้วย2 MV เนาะฝันว่าได้กอดแม่จากกุ๊กไก่พนิพา
ๆผู้บ่าวขาดแคลนแฟนเขาก็ได้ น่าเกลียดมากกับชื่อเพลงไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงเหมือนกันจากเอมอภัสรา
รู้เปล่าค่ะแต่ลายเนี่ยชื่อเพลงไม่ดีเลยเราไม่สนับสนุนนะ
คือประมาณว่าไม่มีผู้ชายแล้วก็เออแฟนแกก็ได้ ฉันขอเหอะนะ นี่ปาเปรียบเปยเปรียบเปยเดินหนีจ้ะ
อ่ะนะก็กลับมาเจอกันพรุ่งนี้พรุ่งนี้พี่แพมลาหนึ่งวันเจอกับโปเต้นะคะแก๊งเด็กเต้เรียนเชิญนะคะไอ้หนุ่มตู้เพลงเสร็จแล้วก็มาต่อลูกทุ่งเม้าท์มัน
เฮ้ยวันนี้ลูกค้าไม่มาอีกแล้วเหรอ
มาอ่าน
ไอ้ด้าเพิ่งสวยเหมือนนาตาลีเกโบวานี่นะ
เห็นไหมสติอ่ะ
นี่จำได้ไงรอแป๊บนึง
โป๊ะโป๊ะโป๊ะตรงนี้แหละโป๊ะตรงนี้แหละนะอ่ะกลับมาเจอกันวันพรุ่งนี้นะคะ ขอบคุณมากสำหรับทุก SMS แล้วก็สองสายที่โทรมาคุยหน้าไมค์กับเรานะจ๊ะ
วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
<laughs>
I think so.